ดวงประจำเดือนตุลาคม 2565 ของชาวธาตุดิน พฤษภกันย์มังกร แล้วก็คนที่เกิดในวันจันทร์และวันพฤหัสบดี จะเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะคะขอดูพลังงานหน่อยนะชาวธาตุดินนะตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างใบแรกมาโอ้โห ต้องบอกเลยรบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งนะหยิบจับทำอะไรมันสำเร็จไปหมดนะชีวิตต้องบอกว่าในเดือนตุลาคมเป็นเดือนที่คุณจะมีเขาเรียกว่าดวงแข็งดวงแรงนะมีภัยหรืออันตรายใดๆก็ต้องบอกว่าเขาจะแพ้ภัยไปเองนะศัตรูนะอุปสรรคไม่ได้แอมเลยนะ ไม่ได้แอมคุณเลยเพราะว่าคุณดวงแรงดวงแข็งกว่า มีโอกาสประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะแข่งขันอะไรช่วงนี้นะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรแล้วก็คนที่เกิดวันจันทร์และวันพฤหัสบดีแข่งขันอะไรช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าชนะนะนะแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้กับชาวธาตุดินนะในตุลาคมนี้นะ นะต้องบอกเลยชัยมานะชัยมาเลยนะชัยชนะนี่ต้องบอกว่าเห็นชัดมากนะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงในเรื่องของการงานการเรียนมีโอกาสประสบความสำเร็จใครเรียนอยู่สอบผ่านสอบได้เรียนจบแน่นอนนะส่วนในเรื่องของการงานใครอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครอยากสอบบรรจุอะไรต่างๆสอบผ่านนะส่วนในเรื่องของ การเงินนะใครที่กำลังจะพิชิตนะมีเป้าหมายที่ชัดเจนปีนี้จะได้100 ล้านพันล้านอยากจะได้หมื่นล้านแสนล้านอยากได้ล้านล้านโอ้โหต้องบอกเลยว่ามีโอกาสได้นะตุลาคมนี้ดวงพุ่งดวงแรงนะดวงแข็งด้วยนะใครก็เอาไม่อยู่ศัตรูต้องแพ้ดวงตายไปก่อนเลยนะเพราะว่าดวงคุณแรงดวงคุณแข็งมากกว่านะใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้ในเรื่องของความรักนะถ้ามีคู่แข่ง เรื่องของความรักต้องบอกเลยว่าเขาจะเลือกคุณ นะคุณจะชนะอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอยู่เหนือศัตรู นะต้องบอกว่าในเดือนตุลาคมนี้ชาวธาตุดินนะเตรียมตัวรับชัยชนะเลยยิ้มรับเลยนะคุณจะชนะแน่นอนในทุกๆเรื่องนะขอให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เต็มที่คิดดีพูดดีทำดีทำสิ่งดีๆเข้าไว้และลงมือทำเต็มที่ในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คาดหวังและ หมายปองมีโอกาสสมหวังสำเร็จนะ ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้มีชัยชนะเหนือปัญหาอุปสรรคทั้งปวงแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุดนะคะยินดีด้วยนะคะใครรับทำนายอย่าลืมพิมพ์รับทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อยืนยันรับพลังงานดีๆแบบนี้